จากบทที่สองครั้งที่แล้วเนี่ย detail มันจะเป็นตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมเรียกเข้ามาใหม่เลย มันจะเป็น detail ชุดนี้นะครับ อ่าก็คือตัวนี้แหละ เดี๋ยวสอนทำอันนี้เบาๆง่ายๆนะครับไม่ยาก ว่าวิธีการเขียน detail แบบนี้เขียนยังไงนะครับเขียนไอ้ detail แบบนี้นะครับที่ที่ในแบบเนี่ยเขาเขียนกันยังไงเขามีวิธีการเขียนยังไงนะครับไม่ได้ยากเลยฮะง่ายมากหาง่ายมากนะครับวิธีการก็คือเดี๋ยวเราจะไปสร้าง Family สังเกตดูดีก่อนนะ ครับอาจารย์อัดอัดอยู่ฮะอัดอยู่ ครับก็คือวิธีการของมันก็คือเราจะไปสร้าง Family เพราะเราจะเห็นว่าโมดูลมันซ้ำเห็นไหมสี่เหลี่ยมก็คือสี่เหลี่ยมซ้ำเลยนะครับถ้าเป็นจอยที่เป็นลักษณะเอ่อบางใบ มันก็จะเป็น โมดูลที่ซ้ำกันนะครับซ้ำกันหมดเลยแบบนี้เขียนเป็น Family ได้นะครับจะง่ายมากนะครับคราวนี้วิธีการสร้างก็คือเราไปสร้างชิ้นงานข้างนอกนะครับและนำเข้ามาในโปรเจกต์เนาะวิธีการนำไปสร้างข้างนอกก็คือไปที่ไฟล์ นะครับไปที่ New นะไปที่ Family นะครับ จากนั้นแล้วเนี่ยพอเราเปิดเข้าไปที่ Family แล้วเนี่ยให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์ของ English นะครับ Family ปรับมุมมองหน่อยปรับมุมมองเป็นเอ่อ list นะครับจะได้อ่านง่าย ให้เราหาคำว่า เอ่อตัวของ detail item ฮะ detail item นี่ตัวนี้นะครับ เนาะ ผมซูมให้ดูใกล้ๆครับ detail item เนาะ ตัวนี้นะครับอ่าจากนั้นเสร็จแล้วเนี่ยก็กด open ขึ้นไป นะครับเดี๋ยวเราจะเขียนหน้าตัดของชิ้นไม้ที่เป็นรอยต่อนะครับก่อนนะฮะสักหนึ่งชิ้นนะครับเดี๋ยวที่เหลือก็ไปทำกันเองนะครับมันก็ง่ายและไม่ยากนะวิธีการทำทำเหมือนกันเลย หน้าตัดชิ้นแรกเลยเป็นหน้าตัดไม้ที่เป็นลักษณะที่อาจารย์สอนไปเมื่อช่วงเช้านะครับก็คือเป็นแบบ ตัวที่ชนกันตีชนนะนะฮะตัวตีชนเนี่ยเราใช้คำสั่งลายเนี่ยนะครับใช้คำสั่งสี่เหลี่ยมเขียน blocking มันขึ้นมาได้เลยนะครับโดยหน้ากว้างอยู่ที่หกนิ้วก็ประมาณ สิบสองจุดห้า นะ ห้านิ้วห้านิ้วตัวทีนะครับ สิบสองจุดห้า นะครับ เอ่อในนี้ต้องเขียนเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลเนาะหน่วยมิล นะครับส่วนความหนาของเขาจะอยู่ที่ เอ่อหกมิลหกสิบนะฮะ อุหนาไป หกมิลหรือเปล่า เดี๋ยวขอวัด แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวขอวัดสเกลเขานิดนึง นิ้วหนึ่งยี่ห้ายี่ห้ามิลนะครับยี่ห้ามิล ก็ใส่ตรงนี้ไปเลยครับยี่ห้ามิล อืม นะครับจะได้ blocking หนึ่ง blocking แล้วเนาะถ้าเกิดเป็น blocking อื่นๆก็เขียนเหมือนกันเนี่ยลักษณะเดียวกันนะฮะ อ่าผม copy ออกมาก็ได้ นะครับอย่างกรณีที่เป็นลักษณะของบางใบนะครับ เราก็เขียน blocking ตัวนี้ลงมาเราต้องการให้บางใบลึกเข้าไปเท่าไหร่ นะครับอย่างในนี้เขียนสิบห้ามิลก็ ตีบางไว้อย่างนี้นะครับ จับกึ่งกลางตรงนี้สิบห้ามิลเหมือนกัน หลักการเดียวกันเลยครับที่เหลือก็ trim ใช้คำสั่ง trim trim เส้น ก็จะได้หนึ่งชิ้นเหมือนกันถูกไหมอันนี้ผมเอาชิ้นตีชนก่อนนะฮะ ตีชนนะครับนี่เราได้ชิ้นนี้แล้วเราก็ save ชื่อครับ save save as family นะครับตั้งชื่อว่าตีชน นะครับ จากนั้นแล้วก็ ผม save ไปข้างนอกแล้วกันนะครับ โหลดเข้าไปที่งานฮะ โหลด into project เข้ามาที่งานแล้วนะครับแต่ยังไม่วางอะไรนะครับกด escape ก่อน เราจะทำรูปแบบของงานให้อยู่ในรูปแบบของ ทู ดี นะครับซึ่ง ทู ดี เนี่ยเราจะใช้คำสั่งที่ view นะครับแล้วก็ไปสร้าง drafting view กำหนดตรงนี้ไปเลยครับว่าเป็นแบบขยายการตีไม้พื้นแบบต่างๆ พื้นต่างๆ นะครับ นี้มันจะกำหนดหนึ่งต่อห้าเราใส่สเกลหนึ่งต่อห้าไปเลยนะครับหนึ่งต่อห้ากดโอเค นะครับคราวนี้เรามาเรียกไอตัวชิ้นงานของเราเข้ามากันนะครับตัวชิ้นงานของเราก็คือเวลาเรียกเรียกไปที่ annotate นะครับแล้วก็เรียกไปที่ component แบบ repeating detail เราเห็นตรงนี้ใช่ไหมครับว่าเป็น repeating detail ถ้าเกิดเป็น component ธรรมดาเนี่ยเราเลือกชิ้นไม้ตัวตีชนมามาวางได้เลยเนี่ยคือเป็น blocking ของมัน แต่ทีนี้เราต้องการให้มันเป็นแบบ detail component นะครับก็คือให้มันวางต่อแถวกันเป็นชิ้นๆได้ง่ายนะครับเราจะไปสร้าง ตัวของ component ตรงนี้ เลือกไปที่ annotation อีกทีนะครับ เลือกไปที่ repeating detail นะครับจากนั้นก็ edit type ขึ้นมา ตั้งชื่อว่า แบบตีชน นะครับโอเค จากนั้นเราไปหาบล็อกตีชนที่เราทำไว้ในนี้ครับมันจะอยู่ในล็อกของ detail ลองลองซูมลงมาข้างล่างครับเราจะเจอคำว่าตีชนเห็นไหม นะครับ จากนั้นก็ทำ space นะครับ จากนั้นทำ space นะครับของเอ่อตัวระยะห่างของไม้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลนะ จากนั้นเราใส่ spacing ไปเลยครับ ก็คือระยะความยาวของหน้าไม้มันอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลที่เราเซตไว้ใช่ไหมฮะ เราใส่ตรงนี้ไปเลยเนาะ แต่ในในในตัวที่ตรงบริเวณ detail item ตรงนี้มันเป็นหน่วย หน่วยเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นในนี้เราจะใส่เป็น สิบสองจุดห้า นะ อ่า พอเราใส่ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เวลาที่เราวางตัวชิ้นไม้เนี่ย เราจะเห็นว่าการวางตัวชิ้นไม้เนี่ยมันจะวาง add ระยะนะครับ add ระยะเนาะ เดี๋ยวผมขอเซตระยะอีกทีนะฮะ ไปที่ตัวของ component เลือกแบบ repeating นะครับ แบบตีชนที่เราทำเมื่อสักครู่นี้ add เข้ามาอีกรอบนึงนะฮะ ต้องการให้มันวางไปทางยาว ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นการวางไปทางยาวเนี่ย annotation ต้องต้องบังคับมันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวลองบังคับให้เป็น เก้าสิบ องศาดูก่อน repeating ถูกละ แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปแก้ไขตรงนี้ครับ ไปแก้ไขให้มันเป็นระยะ add ที่ตรงนะฮะ เอ่อ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า เพราะมันเป็นหน่วยเมตร ถูกไหมครับ อืม เนี่ย เป็นพื้นละ นะครับ วิธีการทำงานมันจะเป็นแบบนี้เนาะ ก็คือเราสามารถที่จะยืดหดตัวสเปซนี่ได้ตลอดเวลานะครับ อย่างใน ชิ้นงานในแบบฝึกหัดของงานเราเนี่ย มันจะมีการเรียงไม้อยู่ทั้งหมด สี่ ชิ้นนะ เราก็วาง สี่ ชิ้น แบบนี้ เห็นไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ ทำให้ดูอีกอันหนึ่งง่ายๆนะครับ เหมือนเดิมนะ ไป process เดิม ไปที่ไฟล์ ไปที่ new นะครับ family จากนั้นแล้วเนี่ย ก็ให้เราทำชิ้นที่เป็นบางใบนะครับ อ่ะ ไปที่ English เหมือนเดิมนะครับ เลือก uh, detail item open อืม นะครับ ใส่ ตัวหน้าตัดไม้ลงไปก่อนนะครับ เนาะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วก็สูง ยี่สิบห้า นะครับ move ไว้ตรงจุด origin รอบนี้ทำเป็นบางใบเนาะ อ่า ก็ มีการ ทำ บางใบเข้าไป สิบห้า มิลนะครับ ข้างละ สิบห้า มิล จากนั้นก็ทิมเส้นเหมือนเดิม อันนี้เป็นแบบ ไม่ไม่ครับ อันนี้มันจะเป็นแบบอันที่สองครับ เป็นฝังไม้ใต้แนว แบบฝังไม้ใต้แนว นะครับ ถ้าเป็นในแบบฝึกหัดมันจะเป็นฝังไม้ใต้แนวเนาะที่ผมพูดผิดว่าเป็น บางใบใช่ไหมครับอ่า อันนี้คือฝังไม้ใต้แนวนะครับ วิธีการฝังไม้ใต้แนวเนี่ยก็เซฟ ชื่อเลย ตั้งชื่อเป็น ฝังไม้ใต้แนว เซฟ นะครับ โหลดเข้าโปรเจกต์อีกทีหนึ่ง ก็เหมือนเดิมครับ ไปที่ Detail Item ที่เราทำไว้ ไปที่คำสั่ง Repeating Detail Component นะครับ อ่ะ Duplicate สร้างชื่อใหม่ขึ้นมา เป็นลักษณะฝังไม้ใต้แนว ฝังไม้ใต้แนว นะครับ โอเค นั้น Spacing เหมือนเดิมเลยครับ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร เพราะว่าเราตั้งอันแรกไว้แล้ว ถูกไหมครับ เราแค่ไปเปลี่ยน เป็นฝังไม้ใต้แนวเข้ามานะครับ กดโอเคนะฮะ จากนั้นก็เลือกแนวลากไปครับ สี่ชิ้น เรียบร้อย อ่ะ บางใบอีกทีนึง เอาบางใบอีกทีนึง นะครับ วิธีการทำบางใบก็ทำเหมือนกันนะครับ อ่ะ ไปที่คำสั่งของ ตัว Family New Family นะครับ จากนั้นก็ไปเลือก Detail Item เหมือนเดิม กด Open เขียนเหมือนเดิมอีกนะครับ ใช้ หน้าไม้ก่อน เดี๋ยวค่อยกัดเราเตอร์นะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ความหนา ยี่สิบห้า มิล รอบนี้บางใบนะครับ รอบนี้บางใบ ก็คว้านเข้าไปฝั่งนี้นะครับ สิบห้า แล้วก็ข้างบน สิบห้า ค่าตรงนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวมันจะมีความสำคัญตอนเราไปเซตใน repeating มันจะไม่เหมือนกับตีชนแล้วว่าเราจะต้องเผื่อแกปเข้าไปให้มันบางใบนะครับ คราวนี้ เราทีมเส้นที่เหลือ นะครับ รอบนี้เป็นบางใบเนาะ Save Add Family นะครับ บางใบ โหลดเข้าไปในโปรเจกต์ครับ อีกรอบหนึ่ง อ่ะ รอบนี้มันจะวางไม่เหมือนกับตัวที่มันตีชนแล้วนะครับ รอบนี้มันจะเป็นบางใบ เพราะนั้นมันจะต้องมีแกปที่ถูกเผื่อเข้าไป ถูกไหมครับ อ่ะ เราไป repeating อีกทีหนึ่ง duplicate ครับ duplicate เนาะ ฝังใต้แนวนะครับ อันนี้เปลี่ยนเป็นบางใบ นะครับ โอเค โปรไฟล์เป็นบางใบ ถ้าเราต่อแนวตามของเดิมโดยที่เราไม่ไม่ลดระยะ spacing ลงไปนะครับ มันจะได้แบบนี้ อ่ะทำให้ดูก่อน ทำสองแบบเลย มันจะได้แบบนี้ เห็นไหม ไม้มันไม่ มันไม่เข้าไปลิ้น ลิ้นของไม้มันไม่เข้าไปบังใบนะครับ เพราะจะให้เรา ถ้างั้นถ้าเกิดเราจะให้ให้มันบังใบ เราจะต้อง เผื่อระยะของ spacing ให้มันสั้นลงนะครับ อีก สิบห้า เซน อ่ะ ก็คลิกเข้าไปที่เดิมก็ได้ครับ edit แก้ไข ถ้านึกไม่ออกว่า สิบห้า เซนที่ลบไปจะยังไง ใส่เท่ากับข้างหน้า บางทีขี้เกียจกดขึ้นที่เลขนะลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า นะครับ อย่างนี้เลยนะได้เหมือนกัน นี่เห็นไหมบางใบละ เรียบร้อยจบ <laughs> ที่เหลือทำเองไม่ยากแล้วนะครับที่เหลือมันก็ ตัวเข้าลิ้นเหลี่ยมอ่ะจะจะคล้ายๆบางใบก็คือทอนระยะลงไป นะครับเสร็จแล้วแล้วก็เอาไปใส่หน้ากระดาษเนาะหน้ากระดาษนี่ผมก็เคยบอกแล้วใช่ไหมฮะว่าเอ่อเวลาเราใส่หน้ากระดาษเนี่ย เราอาจจะต้องจัด region แต่เนื่องจากตรงนี้มันเป็น detail item เราไม่ต้องจัด region แล้วนะครับคือเราเขียนเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ลากมาวางได้เลยนะครับลากมาวางได้เลยเนาะมันก็จะเห็นรายละเอียดของงานทั้งหมดอยู่แล้วนะเราอยากจะดึง dimension อะไรก็ดึงในในตัวงานได้เลยนะครับมันมันดึงได้นะ อย่างนี้อย่างในแบบฝึกหัดเขาไม่ได้มี dimension ให้เราใช่ไหมนะครับอันนี้เรามีเทคโนโลยีช่วยเราจะดึง dimension เลยก็ได้นะครับแล้วแต่เราเนาะ ทำได้เหมือนกัน ระยะยาวทั้งหมดเท่าไหร่ นะครับนี่ add สี่ชิ้นอย่างเวลาใส่สเปคก็ คลิกที่ตัวอักษรนี้ครับ โทษทีนะฮะ มันจะมีขึ้นแบบนี้นะครับเราสามารถใส่ add ลงไปอย่างนี้ได้นะครับ add สี่ กับ อี คิว สี่เนาะโทษที ภาษาแบบ เนาะก็อย่างนี้ก็ได้นะครับ เป็นโมดูลเนาะส่วนตัวชื่อ ก็อย่างที่เคย train กันไปนะครับ เราพิมพ์ตรงนี้ได้เลยนะฮะพิมพ์เทคตรงนี้ได้เลย แบบตี แบบตีชนนะ อันนี้คือทำตาม assignment ได้เลยนะครับ ถ้ามันเล็กไปเราอยากให้มันใหญ่ขึ้น ตอนนี้เทคที่ใช้มันคือ สองจุดห้า ถูกไหมครับ เราปรับเป็นเบอร์ห้าก็ได้นะครับมันจะได้ใหญ่ขึ้น แล้วก็เรียงลงมาจนครบนะครับ อันนี้ใช้สี่ชิ้นเนาะเอาดึงกลับเข้าไป นะครับเรียบร้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ detail แบบขยายตีไม้พื้นแบบต่างๆนะครับเดี๋ยวส่วนตัวคานผมอัดเป็นวิดีโอให้ดีกว่าเพราะมันยาวนะครับเดี๋ยวจะง่วงกัน อัดเป็นวิดีโอจะได้ดู stop ช้าๆได้นะครับการใส่ rebar คานเนาะใส่ rebar คานใส่ wire mesh พื้นพื้นหล่อใส่ยังไงพื้นคอม้าใส่ยังไงนะครับก็เดี๋ยวจะอัดเป็นวิดีโอไปให้ โอเคครับงานครั้งที่แล้วนะก็จะมีในส่วนของ เอ่อตัวรูปตัดพื้น โครงสร้างตอม่อนะครับ แต่มันเป็นโครงสร้างตอม่อกับไม้เนาะ เพราะนั้น assignment ที่อาจารย์ให้มาในรอบรอบนี้มันจะเป็นพื้นคอนกรีตหมดเลยนะครับนะถ้าดูจาก assignment บทที่สี่มันคือพื้นคอนกรีตทั้งหมด ก็เดี๋ยวจะสอนวิธีการแยกพื้นของเดิมที่มันเป็นพื้นไม้เนี่ยแยกออกไป คือเราไม่ลบทิ้งนะครับ เราแยกออกไปแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำเป็นพื้นคอนกรีตทั้งหมด ยังใช้ footing เดิม ใช้ตอม่อเดิม ใช้เสาเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำให้ดูไปในวิดีโอแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม สิบหก นาที